สวัสดีทุกคนค่ะ โอเคโบต้องแนะนำตัวเล็กน้อยนะคะสำหรับทุกคน ที่เพิ่งเข้ามา ดูโบครั้งแรกนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วโบไม่ได้แนะนำตัวในช่อง เพราะว่าโบไม่ได้ ต้องการที่จะเรียกให้คุณมาติดตามหรือมา Subscribe หรือ ใดๆ มันเป็นความชอบของคุณนะถ้าคุณอยากเข้ามาก็มา แต่โบคิดว่าเออแนะนำกันเล็กน้อยก็ดี มีหลายๆคนที่เขาสนใจอยากจะรู้เขาก็จะคอมเมนต์ถามเอาไว้อยู่เรื่อยๆนะคะโบนะเอาวันนี้อยู่อเมริกานะ ถ้าวันไหนไปย้ายที่อยู่แล้วก็คุณก็จะได้ฟังว่าโบ๊ทบอกว่าเออตอนนั้นโบ๊ทอยู่ที่ไหนณตอนนี้โบ๊ทอยู่อเมริกานะคะ อยู่รัฐเดลาแวร์นะคะ ซึ่งเป็นรัฐเล็กๆ เป็น ต่างจังหวัดบ้านเรานี่แหละ แต่ว่าเป็นรัฐที่ เป็นเมืองอะเป็นเมืองโบ๊ทอยู่ในเมืองนะ จัดว่าอยู่ในเมือง โบ๊ทอยู่ที่นี่ได้สิบสองปีแล้วนะ คลิปนี้คลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พูดนะนี้อันนี้เกริ่นก่อนนะ คุณฟังเกริ่นๆก่อนแต่ถ้าคุณไม่อยากฟังคุณก็เลื่อนๆไปแล้วกันโบ๊ทก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น วินาทีที่เท่าไหร่นะ คุณก็เลื่อนไปแล้วกัน ใครที่เข้ามาแล้ว คุณ อาจจะเริ่ม เหม็นขี้หน้าโบ๊ทแล้วอ่ะ คุณก็ทนดูให้จบหน่อยละกันไหนๆก็เข้ามาแล้วเนาะ แต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณชอบเออนี่โบ๊ทขอบคุณนะ ก็ดูไปเหอะนะ คนที่เหม็นขี้หน้าแล้วคุณทนดูไปเพราะว่าเอออยากจะรู้ว่ายายป้าจะพูดอะไรโบ๊ทก็ขอบคุณเหมือนกันนะคะ คนหลายๆคนน่ะอย่างที่เราเห็นนะนะเขาก็ มี พื้นฐาน ประสบการณ์โบ๊ทพูดถึงพื้นฐานประสบการณ์ ชีวิตแต่ละคนดีกว่าอ่าไม่พูดถึงว่า ครอบครัวการศึกษาพวกนี้ไม่พูดถึงนะเพราะหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าเออ ครอบครัวมีส่วนของความเป็นคนเป็นตัวตนหรือความคิด แล้วก็การศึกษาก็มีผลทำให้คนคนนั้นเขาคิดยังไง มีแง่มุมยังไงสำหรับโอ๊ตแล้วอ่ะ เป็นประสบการณ์มากกว่าประสบการณ์แล้วก็เป็นในเรื่องของ ความเชื่อส่วนตัวของเขาในเรื่องนั้นๆอ่า แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ความ ไม่รู้ แล้วก็ ไม่เปิดใจตัวเองให้รู้ไง แต่ เข้ามาแล้วเนี่ย ขอให้ได้ว่าก่อนไงขอให้ได้ว่าการว่าเนี่ย ป้าโอ๊ตจะเลือกคุยกับคนที่ สุภาพมานะถ้าคุณว่าแต่คุณว่าด้วย คำพูดที่สุภาพรวมทั้งตัวหนังสือด้วยเนี่ย เป็นคำพูดที่สุภาพมา หรือคุณมีเจตนาที่จะมาแนะนำตักเตือนเอ้ยอันนี้โบยินดีนะขอบพระคุณมากๆคนที่เข้ามาแล้วแบบ ใช้คำพูดไม่สุภาพอ่ะคำพูดหยาบคายอ่ะ เป็นคำที่ฟังดูแล้วไม่หยาบคายอย่างเช่นยกตัวอย่างโบทเพิ่งได้คอมเมนต์ล่าสุดเมื่อวานนี้นะที่วิดีโอสอน ใช้กล้องซึ่ง แปดปีที่แล้วโบทก็ยังไม่เก่งมีเพื่อนเขาใช้กล้องรุ่นเดียวกันแล้วเขาใช้ไม่เป็นโบทก็เลยนึกเอองั้นทำวิดีโอให้เพื่อนแล้วก็ให้คนอื่นๆดูไปด้วยแล้วกันนะวิดีโอนั้นก็มีคนดูหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่า โพสอะ เพิ่งเริ่มทำโพสก็เออไม่ได้นึกถึงว่ามันจะมีเสียงทีวี background ก็มีคนเขามาคอมเมนต์เขาบอกเออพี่ครับ พี่น่าจะปิดทีวีก่อนนะครับแบบนี้แบบนี้มันสร้างสรรค์เขามีเจตนาที่จะมาช่วยบอกเราว่าเออมันมีอะไรที่มันไม่ดีนะเราจะได้ปรับปรุงแบบนี้หรือบางคนเข้ามาอ๋อเขาไม่ได้สนใจตรงนั้นเขาก็เออก็พอฟังได้เออสอนเข้าใจดีก็ชมไป แต่พวกที่เข้ามาขอโทษนะคะโป๊ดคิดว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพไงขอโทษ เขาบอกว่าสอนควายควายโป๊ดนึกไปว่าการที่คนคนนั้นน่ะ เขาพูดคำที่ไม่ดีแบบนี้ออกมาเนี่ย สำหรับโป๊ดอะโป๊ดไม่สนใจหรอกโป๊ดคิดไปว่าสอให้เห็นถึงอะไร บางอย่าง ใน จิตสำนึกของคนคนนั้นแหละ เขาต้องมีปัญหาอะไรทางจิตหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะที่เราไปคิดถึงคนอื่นในทางไม่ดีนะเพราะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่ไม่คิดถึงใครไม่ดีเพราะว่าหนึ่งเสียสุขภาพจิตตัวเองด้วยสองเป็นการที่เราไปมองคนอื่นเขาไม่ดีเนี่ยสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนเขามองเราไม่ดีเหมือนกันแล้วเราไม่ได้รู้จักบุคคลนั้นๆเลยเราจะไปบอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะความคิดเราอะไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่บทคิดนะ ใครที่เข้ามาแล้วใช้คำแบบนี้ บทไม่สนใจ แต่เมื่อวานเนี้ยคอมเมนต์เนี้ย บทไม่แน่ใจว่าเอาไวรัสมาปล่อยในคอมบทหรือเปล่าไงบทไม่ได้เข้าไปคลิกใน YouTube เลยนะบทแค่เช็คดูในอีเมลอ่ะแล้วบทก็คลิก reply แล้วมันรีบแล้วมันก็เด้งไปไหนก็ไม่รู้แล้วบทก็หาลบคอมเมนต์นั้นไม่เจอไง ในช่อง YouTube โอ๊ตเนี่ยส่วนใหญ่โอ๊ตจะล็อก คำเอาไว้แล้วว่าคำไหนเนี่ยโอ๊ตจะต้องพิจารณาก่อนว่าจะปล่อยออกหรือไม่ปล่อยออกไงแต่ไอ้เมื่อวานเนี่ยเฮ้ยมันมันมาแล้วแบบมัน หาไม่เจอหรือว่า คนคอมเมนต์เสร็จแล้วเขาตัดสินใจลบเพราะเขาเปลี่ยนใจว่าเอ้ย ดูแล้วคืออาจจะแบบตอนที่คอมเมนต์ไปไม่ทันนึกแต่พอพอคอมเมนต์ไปแล้วแล้วลองไปดูคนอื่นที่เขามาคอมเมนต์เขาคอมเมนต์ประมาณไหนแล้ว ตัวเองอะอยู่ๆมาคอมเมนต์แบบนั้นอะ ก็ดูกลายเป็นว่าตัวเองอะผิดแผกแล้ว สอให้เห็นถึงความ ขอโทษ <laughs> ความต่ำ เพราะจะบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วนะโพดไม่เข้าใจในการแบ่งแยก ระดับต่ำระดับล่างระดับบนอะไรในกลุ่มคนเนี่ยคือแต่ละคนเขาแบ่งยังไงมองยังไงโพดโพดถือว่า คนทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกันแต่ความต่างของคนจริงๆแล้ว ใน สิ่งที่โบทคิดคือ คำพูด ถ้าคุณใช้คำพูดที่ไม่สุภาพเลยอ่ะ ถึงแม้คุณจะดูดีภาพลักษณ์ดูดีบุคลิกดูดีหน้าตาสวยอ่ะแต่คุณใช้คำพูดที่ หยาบมากอ่ะ โปถอยเลยนะ โปไม่เข้าใจว่า ทำไมเขาถึงใช้แบบนี้หรือเขามีจุดประสงค์ในการตลาดอย่างเช่นมีคนบางคนอ่า <laughs> ไม่เอ่ยชื่อนะเดี๋ยวเป็นเรื่องเขาเป็นเทรนเนอร์เรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างสามีภรรยาแล้วเขาก็เน้นสอนเรื่องเซ็กส์ แล้วเขาก็พูดคำแบบออกมาเลย อวัยวะเพศผู้ชาย <laughs> เขาก็ไม่ได้เรียกแบบนี้เขาก็เรียกแบบที่เรียกแบบหยาบๆอวัยวะเพศผู้หญิงเขาก็เรียกอย่างนี้เอาไปไว้ฟังแล้ว โป๊ดคิดของโป๊ดเองว่า ทำไมจำเป็น ที่จะต้องใช้คำพูดแบบนั้นด้วยหรอหรือ เขาคิดว่ากลุ่มคนที่เข้ามาเรียนกับเขา ต้องพูดคำแบบนี้ถึงจะเข้าใจกันหรือ เขาคิดว่าพูดคำพวกนี้แล้วจะสร้างอรรถรสให้กับ การอบรมหรือเปล่าอันนี้ก็คือเหตุผลของเขานะแล้วเกี่ยวอะไรกับโบ๊ทไหมไม่เกี่ยว แค่ คิดเฉยๆว่า มันมีความจำเป็นตรงไหนที่ใช้คำไม่สุภาพ ทั้งๆที่ภาพลักษณ์ของคนสอนน่ะดูดีมากอ่ะสวนทางกันมากอ่ะ <laughs> นี่คือมุมมองและทัศนคติของป้าโอ๊ตนะส่วนคนที่ไปติดตามเขาเนี่ย เขาก็คงชอบแหละมั้งไม่งั้นเขาคงไม่ติดตามอ่ะแต่โอ๊ตมองว่าการที่มีคนสนับสนุนเยอะๆไงก็เลยทำให้เขาก็คงยังเป็นเหมือนเดิมแล้ว เขาก็ไม่เปลี่ยนอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่า เขา พูดใหม่ ใช้คำที่สุภาพขึ้นน่ะ คนก็คงยังจะติดตามเขาเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะติดตามเยอะมากขึ้นไงก็ก็อย่างเงี้ยแหละก็คือทำถึงทำให้ คน หลายๆคนมีการแบ่งระดับ ของคนไงระดับล่างระดับสูงระดับต่ำอะไรก็ว่าไปนะซึ่งโปรยังไงโปรก็ไม่เข้าใจว่าเออเขาแบ่งอะไรตรงไหนนะแต่ถ้าพูดถึงว่าเออจากคำพูดจาก การแสดงออก บางครั้งอ่ะการที่คนเราอ่ะแต่งตัวดูดี ใช้เสื้อผ้าข้าวของที่ดี แต่มีความคิดที่ต่ำตมอันนี้ต่ำตมคำว่าต่ำตมเนี่ยเป็นคำพูดสำหรับโอ้แล้วมันแรงนะมันแรงแต่มันเป็นคำพูดที่ฟังดูแล้ว มันใช่ <laughs> คือถ้าเขาคิดอย่างนั้นนะบนนึกไปถึงละครไงละครบางทีเขาบอกว่าเอ้ยคุณนายคุณหญิงคุณน่ะ อยู่ในสกุลสูงศักดิ์แต่คุณมีความคิดที่ต่ำตมเอออย่างงี้อย่างงี้ ทำให้เข้าใจได้ชัดเจนเนี่ยว่ามันคืออะไรไงเออในชีวิตจริงก็มีแหละคนแบบเนี้ย แต่ เราก็ต้องเลือกเอานะโอ๊ตก็เลือกก็เลือกแหละว่าเออในเมื่อ เขาเป็นอย่างนั้น เราก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรกับเขาหรอกแต่เราแค่คิดว่า ทำไมอ่ะเขาต้อง จำเป็นด้วยเหรอแต่มันเป็นการตลาดมันอาจจะเป็นการตลาดของเขาในการที่จะหาลูกค้ามาลงทะเบียนแล้วเขาก็รู้ว่าลูกค้ากลุ่มไหนที่ถูกใจชอบใจอะไรประมาณนี้แหละเขาก็จะได้ลูกค้าในกลุ่มนั้นๆประมาณนั้นก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ ที่ไม่ชอบไม่ถูกใจเขาก็คงไม่มานะ อย่างโบเองอ่ะโบก็เลือกดูแต่โบได้เลือกดูหลากหลายไม่งั้นโบก็คงไม่เจอที่เขาพูดแบบอย่างนี้อ่ะโบก็ดูหลากหลายอ่ะสิ่งที่โบชอบดูก็คือโบชอบดูคนที่เขาแต่งตัวสวยๆมีชีวิตดีๆหรูหราก็ดีนะเขาจะโชว์ไม่โชว์จะอวดเรื่องของเขาเลย แล้วก็พูดเพราะๆ โบดูแล้วอ่ะทำให้มีความจรรโลงมีความสุขในชีวิตอ่ะไม่ได้ดูแล้วต้องไปอิจฉาเขาไม่ใช่นะแล้วโป๊เองอ่ะ ก็ทำให้ดูชีวิตตัวเองแบบปกติเหมือนกันก็ไม่ได้มีความลำบากมากแล้วก็ไม่ได้มีความ หรูหราฟู่ฟ้ามากก็เป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปโดยเฉลี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ คนมาดูก็คิดกันเอาเองไปว่าเออจะเป็นยังไงแบบไหนคุณจะมองว่าเอ้ยแบบนี้ดีแล้วหรือแบบนี้ยังไม่ดีอันนั้นก็แล้วไปไงแต่ในเรื่องของภาษาที่ใช้นี่แหละภาษาคือภาษาไทยเนี่ยแหละนะแล้วเราเลือกใช้ภาษาที่ เป็นแบบบางคนบอกว่าอาจจะแบบเออก็มันเป็นภาษาสมัยก่อนเขาก็ใช้กันแบบนี้ ก็ไม่เถียงไงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนากันมานี่มันปีไหนแล้วเราก็ต้องนึกถึงว่าเออ มันมีความจำเป็นไหมที่จะต้องใช้ภาษา ตรงนั้นที่ไม่สุภาพเลยอ่ะแล้วเป็น สื่อที่ เห็นกันทั่วไปไง ก็นี่แหละแต่เขายังอยู่เพราะว่ามีคนสนับสนุนคนชื่นชอบยังมีไงเขาก็ยังอยู่ได้ไงแต่ในบางครั้งเนี่ย การคัดค้านขึ้นมา ก็ไม่เกิดผลนะเพราะว่า เพราะว่ามีคน ที่สนับสนุนก็ยังอยู่ไงก็เลยมีการคัดค้านที่ไม่ไม่มีผลแต่คนคัดค้านมีไหมมีนะ เรื่องของ การ แต่งเนื้อแต่งตัว พยายามที่จะทำให้ตัวเองอะ ดูดีดูดี ก็ดีนะ แต่ ถ้าพยายามทำให้ตัวเองดูดีดูดีแล้วเนี่ยแต่มีกิริยาที่ ดูแล้ว ไม่ดีไงโอ๊ตบอกไม่ได้นะว่าแบบไหนอะเอาเป็นว่า ถ้าคุณไปเจอใครสักคนหนึ่งอะเออเขาแต่งตัวดูดีมากเลยอะแต่พอเห็นเขา แสดงกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ได้เนี่ย ไม่น่าคบเลยเออนั่นแหละคุณจะรู้เนี่ยว่ายังไงนะ มันมันก็บอกไม่ได้ในเรื่องของการแต่งตัวและเสื้อผ้าเห็นปะ เราต้องรู้จักกันสักระยะหนึ่ง แล้วก็ การที่เราไปคบกับใครบางคนน่ะที่เขาพูดจา สุนัขไม่รับประทานน่ะ บางครั้งอ่ะ เขาจะพูด ในกรณีที่มีความบันดาลโทสะเอ้ยแบบเนี้ยโอ๊ตโอเคนะโอ๊ตรับได้เพราะว่า ในการใช้ชีวิตปกติเขาจะไม่พูดคำหยาบคายขึ้นมายกเว้นบันดาลโทสะนะ สำหรับโอ๊ตแล้วเนี่ย ถ้าโอ๊ตไปมีเรื่องกับใครที่เขาพูดจา หยาบคายไม่สุภาพเนี่ยนะ โอ๊ตยอมแพ้เลยแหละเพราะว่าโอ๊ตคงด่าเขาไม่ทันว่ะ สิ่งที่โอ๊ตพูดนะก็คือกูมึงกูมึงนี่ก็เพิ่งมาพูดตอนมาอเมริกานะตอนอยู่ไทยไม่พูดเลยนะตอนเรียนก็ไม่เคยพูดนะจำได้ว่าตอนเรียนมหนึ่งมสองมสามเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งเขาย้ายมาจากโรงเรียนอื่นตอนมสองแล้วเขาเรียกเพื่อนอ่ะคุณทุกคำเลยคือเขาเคยอยู่โรงเรียนประจำมาก่อนโรงเรียนหญิงล้วนเออแล้วก็มาย้ายอยู่โรงเรียนสหเขาเรียกชายหญิงปนกันแล้วเขาเรียกเพื่อนคุณทุกคำตอนนั้นก็นึกเอ้ยทำไมถึงเรียกเป็นคุณด้วยพอเราโตขึ้นมาเราก็รู้อ๋อการเรียกคุณเนี่ยเป็นการให้เกียรตินะคะเป็นการให้เกียรติไม่ใช่ให้เกลียดนะไม่ใช่เกลียดนะเกียรตินะเออ ก็เข้าใจขึ้นมาแล้วโอ๊ตอะโบ๊ทเองไม่ค่อยเรียกใครคุณเพราะโบ๊ทอะจะให้ความหนิดหนม <laughs> กับทุกคนอยู่เรื่อยแต่ หลังๆมานี่ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราก็ต้องนึกมั่งว่าเออบางคนเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพี่เขาไหมหรือเป็นน้องเขาไหมไปให้ความสนิทสนมเขาเขาก็อาจจะไม่อยากมาเป็นความสนิทสนมเราเราก็ต้องเรียกเขาว่าเออคุณคุณก็ก็เรียกคุณไปเป็นการให้เกียรติเขาด้วยนะ แล้วย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งในเรื่องของการให้เกียรติคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใน โซเชียลทุกอย่างหรือเข้ามาพูดอยู่ๆก็มาพูดต่อหน้าคนอื่นเงี้ย สำหรับโอ๊ตแล้วนะ เขาอะไม่ให้เกียรติคนอื่นแล้วเขาก็ยังไม่ให้เกียรติตัวเองด้วยนะเพราะเขาใช้ภาษาที่ ไม่สุภาพเลยแล้วก็ คนที่ยิ่งหยาบคายหนักๆเลยอะเออโบ๊ทเดินหนีเลยนะคนพวกเนี้ยถ้าใครจะมองว่าโบ๊ทอะขี้แพ้โบ๊ทยอมนะแต่โบ๊ทจะไม่ยุ่งไม่ไม่ไป มีปฏิสัมพันธ์อะไรด้วยนะ ส่วนใหญ่แล้วโบ๊ทไม่ค่อยได้หรอกไม่ค่อยเจอคนพวกนี้เพราะว่าช่องโบ๊ทอะ นานๆจะมีอะไรโผล่มาแบบนี้สักทีหนึ่งนะโบก็ กลั่นกรองสแกนก่อนไง แล้วก็จะเอาออกไม่เอาออกอย่างเงี้ย แต่บางครั้งบางคำไม่ได้ล็อกเอาไว้อะเพราะไม่คิดไว้ไงว่าเขาจะมี คำพวกนี้เข้ามาไง คือคนหลายๆคนน่ะเขาไม่ได้ดูเจตนาของคนที่ทำรายการออกมาให้ดูหรอก แค่เข้ามาแล้วก็ ดูไม่ทันจะจบด้วยมั้ง ก็สรุปว่าเอิมเป็นอย่างนั้นงั้นแล้วก็ ด่าไปอย่างที่เขาเรียกเซียนคีย์บอร์ดนั่นแหละ แต่หลายๆคนก็เป็นเซียนคีย์บอร์ดจริงๆนะ แต่พอประจันหน้ากันจริงๆอ่ะ หงอก็มีเยอะนะ เพราะเขาฟังจากข่าวดูจากข่าวแหละนะ สรุปคลิปนี้ได้เรื่องอะไรบ้างไหม <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตยังไงก็ได้ให้มีความสุข ส่วนทุกคนที่สนใจจะ อุดหนุนช่องโบนะคะ ตามนี้เลย ด้านนี้ด้านนี้ทั้งหมดเลยนะ มีทั้ง พูดคุยฝึกภาษาอังกฤษโพสสอนภาษาอังกฤษด้วยนะ แล้วก็อื่นๆ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ